หนาว หนาวเลย
ปากไม่แดงไม่มีแรงพูดนะคะ
โหมือแม่เย็น
หนาวขนลุก
อุ้ยทำไมผู้ชายอย่างนั้นน่ะ
ปากไม่แดงไม่มีแรงพูด
นักแสดงโอเคไหมคะนักแสดงพร้อมนะคะ
โอเค ค่ะ
นักแสดงพร้อมค่ะ
ขนลุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจาก
พวกเราก็จากละครผีเสื้อสลับลายนะคะ
ค่ะ วันนี้นำโดยพี่กบผู้จัดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวกเราบ้างคะ ถามได้เลยนะคะ
ถามความรู้สึกก่อนละกันวันนี้ on air วันแรกด้วย
สิ่งแรกเลยก็ต้องบอกว่ารู้สึกว่าดีใจมากๆที่เราทำละครมาแล้วก็จะได้ on air ในวันนี้แล้วนะคะ แล้วก็สิ่งต่อมาก็มีความเชื่อว่าในเรื่องของละครนะคะ ในแนวดราม่าเนี่ยคำว่าปภัสราโปรดักชั่นเนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ
เรื่องนี้พิเศษยังไงคะพี่กุ๊กความพิเศษความมันความแซ่บของของเรื่องนี้
ความพิเศษของเรื่องนี้คำว่าผีเสื้อสลับละนี่คุณคุณจะมายืนสลับกันทำไมลูกคุณอยู่ไหน
อ๋อก็ผี
อันนี้
ผีเสื้อสลับลาย
อันนี้ก็แม่
นี่ไงคะ
อะค่ะ
หนูเหมือนกัน
นี่ไงคะเห็นไหมคะ นี่เขายังสลับกันเลย สลับกันอยู่ให้เห็นเลยไง ไม่ไม่ไม่
ผู้จัดก็เล่นซะไม่บอกก่อนเลย
เนี่ยคืออย่างที่บอกว่าของเราเนี่ยการเริ่มต้นเริ่มต้นด้วยการ พลัดพรากที่แสนเจ็บปวด แล้วก็การดำเนินชีวิตที่แสนจะสิ้นหวัง และความหวังที่รอคอยเพราะโลกนี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าในความพิเศษตรงนี้แล้วเมื่อไหร่ล่ะเขาจะได้รับความยุติธรรม กับโลกนี้กับเขาเนี่ยคือโทนของเรื่องแล้วก็คีย์ของเรื่องนะคะส่วนในเรื่องของความดราม่าเดี๋ยวคำว่าพลัดพรากที่แสนเจ็บปวดเนี่ยคนที่เป็นแม่ลูกกันมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสได้อยู่กับลูกตัวเองแล้วเฝ้ารอวันแล้วมีความเชื่อว่า ลูกยังไม่ตายยังอยู่กับตัวเองเสมอแต่เมื่อไหร่จะเจอล่ะ ส่วนตัวลูกที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ถูกการดำเนินชีวิตที่โหดร้ายในทางโลกนะคะในความเป็นอยู่แต่เขาก็ยังมีความหวัง แต่ส่วนอีกคนหนึ่งสลับลายอีกคนหนึ่งเนี่ยคือมาด้วยมีความพร้อมทุกอย่าง แต่ความพร้อมของเขาเนี่ยกับอีกคนหนึ่งมีความแตกต่างกันเราถึงบอกว่าละครหนึ่งเรื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะสร้างให้มันมีความเข้มข้นความสมบูรณ์จริงๆแล้วเนี่ยแต่เราก็สอดแทรกความรู้แล้วก็ให้คนดูเขาได้ประโยชน์ไปด้วยหนึ่งในเรื่องของครอบครัวนะคะครอบครัวเนี่ยถ้าไม่มีความรักมีความสามัคคีของคนในครอบครัวเนี่ยมันก็จะมีความแตกแยกมีความร้าวฉานมีการเกิดขึ้นผลพวงที่ได้รับก็คือเด็กนะคะสองคือความเป็นอยู่ของมนุษย์ในสังคมปัจจุบันการเรียนรู้การอบรมการสั่งสอนนะคะเรื่องนี้เราสอนทุกเรื่องเราถึงบอกว่าบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นแค่โทนเดียวแต่เรื่องมีให้รู้ทุกโทนเลยนะคะคนเราเนี่ยถ้าจิตใจดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็เป็นคนดีได้นะคะแต่ถ้าคนเราเนี่ยคือจิตใจไม่ดีอ่ะ คุณจะอยู่สูงส่งขนาดไหนก็ไม่ดีค่ะ
อืม
เขาถึงต้องสลับกันทำไมคะ
แม่ว่าใครคะ
มันดูร้อนๆมันดูร้อนๆยังไงไม่รู้
ไม่ได้ว่าลูกเลยค่ะลูก มาดูร้อนกันไปหมดเลยไหมคือคนที่ร้อนเนี่ยพอพูดถึงยังไม่ได้ว่าเลยนะคะร้อนรนแล้วค่ะอยู่ไม่ได้เห็นไหมคะอันนี้แหละค่ะเป็นแนวโทนเรื่องที่กบจะบอกว่าคือเราก็สอนคนดูไปด้วยนะคะว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าเรามีมีความที่เราจิตใจดีเราจะอยู่ตรงไหนเราก็ดีได้นะคะก็คือความดีจะชนะทุกอย่าง
ฟังจากเส้นเรื่องค่อนข้างดราม่าจัดหนักเลยไหมคะพี่กบ
ค่ะดราม่า
ตับพังเลยไหม
โอ้โหขั้นนั้นเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนตับพังเนี่ยอย่างอื่นค่ะเราขอเอาน้ำตาดีกว่านะคะตับพังมันเป็นอีกแบบนึงนะคะ <laughs> ขอเอาน้ำตามาดราม่าค่ะให้แบบว่าต้องผ้าเช็ดหน้าไม่เพียงพออาจจะต้องขยับไปทิชชู่เลยนะคะทางเรามีให้นะคะบอกเลยนะ เอฟ ซี หรือแฟนคลับของทางช่อง เจ็ด เอช ดี เนี่ยบอกได้เลยนะคะถ้าผ้าเช็ดหน้าเปียกแล้วจะต้องการทิชชู่นะเดี๋ยวกบจัดให้เลยนะคะ จัดให้ทุกคนเลยค่ะรับรองได้เรื่องดราม่าค่ะแล้วที่สำคัญคือนักแสดงทุกคนก็เต็มที่ด้วยก็เล่นได้ทุกคนคือเล่นไม่ได้กบก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
อันนี้ confirm ค่ะ
อันนี้
ดราม่าตั้งแต่รุ่นแม่สองแม่เลยใช่ไหมคะพี่นุกกับพี่สาเป็นยังไงบ้างคะ
เอาพี่พี่พี่นุ๊กเป็นไงคะพี่นุ๊กก่อนเลยค่ะ
ก็ก็ก็ได้ได้ประกบคู่กับพี่กบอีกแล้วนะคะ ได้มาเล่นเป็นลูกพี่กบอีกเรื่องนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ดราม่านี้ตั้งแต่ฉากแรกซีนแรกเลยค่ะ เรื่องนี้ตอนตอนที่หนึ่งก็ไม่มีปูแล้วนะคะ คือเปิดมาปุ๊บดราม่าเข้าเรื่องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างก็คืออีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องของเนื้อเรื่องก็คือวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยตอนนี้จะเป็นสมัยใหม่แบบณปัจจุบันเลยทีเดียวค่ะ ก็อยากให้ติดตามนะคะ
ต้องหยิบทิชชู่มาวางไว้ข้างๆด้วยแล้วใช่ไหมคะตอนที่ดู
จริงๆเราแนะนำให้ดูคู่กับแฟนนะคะ
โอ้ช่วยกันซับ
ดูไปแล้วเราร้องไห้ เขาก็จะมองว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบาง
อืม
นะคะดูไปร้องไห้ไปค่ะ
เออค่ะพี่สาค่ะ
ของสาเนี่ยถ้าดูกับแฟนคงไม่ได้
ทำไมอะคะ
ดูกับแฟนคงเลิกกัน
ก็เห็นตามติดตลอดไม่น่าเลิกนะคะ
ถ้าดูกับแฟนคงเลิกกันแน่นอนเพราะว่าต้องบอกค่ะว่าในตัวละครแต่ละตัวของละครพี่ปบพี่กบเนี่ยคือแต่ละตัวที่สาได้ได้รับบทมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีมิติหมดเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เราเราจะไม่อวยไม่อะไรกันทั้งนั้นเลยนะคะให้ทุกคนไปดูเอานะคะทิชชู่มีเท่าไหร่นะคะต้องใส่ให้หมดเลยแล้วตัวนี้นะคะขอขอไหว้ตรงนี้เลยนะคะถ้าเกิดว่าไปไหนแล้วอย่าตบอย่าเกลียดกันนะคะ <laughs> บอกเลยนะคะแล้วก็การทำงานในแต่ละขั้นตอนในแต่ละฉากเนี่ยพี่กบเป็นคนมาลงมาดูเองทั้งหมดเลยนะคะถ้าเกิดว่าอารมณ์ไม่ถึงเลยอะไรไม่ถึงไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เส้นเรื่องของละครเรื่องนี้อยากจะให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่ามันมีอะไรที่สลับซับซ้อนกันอยู่ตามชื่อเรื่องเลยผีเลือดผีเสื้อสลับลายนะคะ
ค่ะ
เปลือกทุเรียนก็ยังพอมีอยู่นะคะ
โอ้เอาไว้ก่อนก็ได้
เอาไว้ก่อนก็ได้เพราะตอนนี้มันมีหลายพันอยู่นะพอเถอะค่ะไม่ต้องก็ได้ค่ะ
<laughs>
มันมันจะถึงพี่สาแล้วก็ถึงพลอยด้วยหรือเปล่าคะเปลือกทุเรียนเนี่ยใช่ไหม
จะ เออ
เปลือกทุเรียนนี้ไปทางนี้ ถ้าเนื้อมาทางนี้ได้
ยังยังไงก็ขอแบบว่าป่าละอูก้านยาว
ใช่ไหมคะพลอยเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ค่ะ ก็ เล่นเออเล่นกับพี่กบมาสามเรื่องที่สามค่ะแต่ว่ายังไม่เคยเล่นเป็นบทร้ายเลยมาครั้งนี้ก็คือร้ายเลยแล้วแบบแม่กบก็ไม่ปล่อยให้แบบเบาเลย
ใช่ค่ะ
ต้องต้องคอยแบบวีนตามวีนนางเอกตลอดเลยค่ะ
ลูกไม่เคยเล่นร้ายมาเลยเหรอ
แต่
ได้ทุก
และเล่นก็แม่ลูกคุณค่ะลูกคุณนะลูกคุณค่ะลูกคุณ
ไม่เคยเล่นเลยอะ ตกใจมากค่ะ มาฉากแรกอุ้ยลูกทำไมร้ายขนาดนี้
ได้แม่มา
ว้า
ได้ไหม
ได้
มาถึงนางเอกของเรามะเหมี่ยวมะเหมี่ยวคะนางเอกเรื่องนี้เขายอมคนหรือสู้คนดีคะ
ค่ะ จริงๆอะอยากสู้ค่ะ แต่ด้วยด้วยสถานะมันไม่สามารถสู้ได้ทำได้แต่เก็บค่ะ ก็ร้องไห้ร้องไห้หนักมากเรื่อง
อืม
ค่ะ
นี้ เป็นเรื่องที่ดราม่าหนักมาก ที่บอกว่าผู้จัดไม่ปล่อยไม่ปล่อยจริงค่ะ บางทีเออมะเหมี่ยวเดี๋ยวจะแบบว่าขอภาพใกล้นะ ขอน้ำตา dialogue นี้หยดออกมาข้างนี้ให้หน่อย ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงค่ะ ร่วมผู้จัด request ค่ะ
เห็นว่าร้องจนร้องไม่ออกเลยก็มี
ถึงร้องไม่ออกก็รอค่ะ จนกว่าจะร้องออก
หมายถึงพี่กบรอ
ภาพ ค่ะรอเรา
ทั้งทีมก็ช่วยรอค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าภาพไม่สวยก็คือพี่กบไม่ปล่อยออกไปแน่ค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นละครที่ร้องไห้เยอะที่สุดไหมคะ
ค่อนข้างจะร้องไห้เยอะมากค่ะ ตั้งแต่ วันแรกยันวันปิดกล้องอ่ะไม่มีวันไหนที่เหมียวไม่ร้องไห้เลย
เออใช่เยอะ ใช่
อืม
ใช่
ทะเลาะกับทีมงานเหรอ
ค่ะ อะไรนะคะ
ทะเลาะกับทีมงาน
ทะเลาะกันเองค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ละครดราม่าค่ะ ซึ่งดราม่าแบบรันทดมากค่ะ
อ่ะมาสองหนุ่มอาบิ๊กค่ะบิ๊ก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 เป็นคนดีแน่เลย
ครับผม เป็นคนดีเรื่องนี้เป็นคนดีครับ
เอาจริงเหรอ
ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ก็ตามเลยฮะ ก็คือร้ายตั้งแต่ teaser แล้วครับ
อืม
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใครที่คิดถึงความร้ายของกฤษดาเรื่องนี้บอกได้เลยว่า
ค่ะ
เตรียมรถทัวร์ได้เลยครับ
อืม
มาจอดตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
มาได้เลยทำพื้นรอเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะจะไลฟ์คู่กับพลอยใช่ไหมคะ
มาได้เลยมาจอดเลย ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คูณสองเข้าไปอีก
อ่าเดี๋ยวรถทัวร์ไปด้วยกันเลย
เนี่ยเนี่ยพี่พี่สายคนนึง
เดี๋ยวไปด้วยกันเลยเราอะ
ค่ะ อ่าน้องน้องเล็กน้องไตรเป็น
ค่ะพี่
ครับผม
ไงบ้างคะ
ไตรของเรา
ก็ร่วมงานกับพี่กบครั้งแรก
ค่ะ
อ่าค่ะ
ครับผมก็ อย่างที่บอกครับ เก็บทุกเม็ดไม่ปล่อยเลยครับ ก็ ผมก็ต้อง พัฒนาตัวเองครับ ก็ต้องเต็มที่กับงานครับผม ก็ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ค่ะเห็นว่าบทของไตรก็ดราม่าเหมือนกันก็ค่อนข้างมีปัญหา
ก็เป็นเด็กมีปัญหาทุกเรื่องเลยครับผม ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะได้รับ character แบบนี้ครับ ก็
ค่ะ
แต่มันจะเป็นดราม่าที่แบบ เกี่ยวกับครอบครัวครับผมก็ยอมรับเลยว่าเป็นครั้งแรกครับ ก็ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ จะต้องคอยสนับสนุนนางเอกคือ
แล้วพี่
อรช
พี่มะเหมี่ยว
เหมียว
า
อรชาครับผม
อืม
ก็เป็นเพื่อนซีกันครับก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับ
เหมือนว่า
อย่างพี่
ต้องหนีออกจากบ้านต้องบ้านแตกใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเปิดตอนมาก็ทะเลาะกับคุณพ่อ
เออค่ะ
ไปอยู่กับพี่โก้
เลยครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมอืมไม่ได้มีอะไรสัมพันธ์อะไรที่แบบแปลกๆใช่ไหมคะ
เออคือเขาไม่อยากมีค่ะแต่พี่โก้อยากมีค่ะ
อันอันนี้ในในเรื่องใน
เรื่องจริง
พอพอเห็นพี่โก้
เรื่องหรือเรื่องจริงคะ
ทั้งทั้งเรื่องจริงและก็ละครค่ะ
เราเราแอบ พอเห็นพี่โก้เราก็เลยแอบเอ๊ะมีวายหรือเปล่าเรื่องนี้เขาวายไหม
เออ
ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีค่ะส่วนอย่างพี่เอ่อน้องไตรก็อาจจะต้องบอกนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยมาเล่นกับกบครั้งแรกแล้วด้วยบทของเรื่องเนี้ยคือต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆและเป็น step แล้วก็จะมีปัญหาในครอบครัวนะคะเขาก็จะมีความลับอย่างหนึ่งแต่ซึ่งเราจะไม่บอกไม่ spoil นะคะเป็นความลับที่ไม่สามารถจะบอกใครได้แต่ว่าก็เป็น keyword ของเรื่องว่าทำไมครอบครัวเนี้ยถึงต้องแตกแยกทำไมพ่อแม่ถึงรับคุณไม่ได้ทำไมคุณต้องหนีออกจากบ้านไปเนี่ยพอเป็นไตรเล่นปุ๊บเนี่ยอารมณ์หลายๆอย่างเนี่ยค่ะการขับเคลื่อนของน้องใหม่เนี่ยเรามาเจอกบบี้แล้วก็เคี่ยวด้วยทุกครั้งที่มากองเขาก็จะเกรงแล้วก็เครียดนะคะบางทีเราบอกเป็นอย่างนี้นะลูกเป็นอย่างนี้นะเราเราจะต้องเริ่มจากหนึ่งไปสองแล้วก็ค่อยไปสามอ่ะแต่ถ้าซีนเนี้ยมันอาจจะต้องแรงเลยก็ได้อะแต่น้องก็จะได้ทุกคนที่เข้าด้วยกันเนี่ยช่วยไม่ว่าจะเป็นพี่โอ๊ตเองเนาะแล้วนี่เขาอยู่ด้วยกันสองคนกับพี่มะเหมี่ยวเวลาอยู่อยู่บ้านเดียวกันแบบเนี้ยก็จะช่วยกัน ฝั่งนี้มาพอฝั่งนี้ชอบชอบมาละลานเขาที่บ้านก็จะช่วยกันแต่คือเขาอาจจะแบบว่าอันนี้ ดีกับดีกับน้องเพราะหวังพี่
อ่า
ค่ะดีดีกว่าน้องคือหวังพี่คือพระเอก
แฟนหนูค่ะ
อ่า
อะค่ะ
ครับ
คือส่วนนี่เขาก็จะรู้ว่าไอเนี้ยไม่ดีแต่คนเนี้ยดีนะอะไรประมาณนี้ก็จะสลับคู่สลับขั้วกันอยู่ประมาณแบบนี้ค่ะ
อืม เหมือน บรรยากาศในกองก็ค่อนข้างจะเครียดตามด้วยไหมคะเพราะมีพี่กบพี่กบต้องบิวต้องบีบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า
หน้าเครียดไหมลูก <laughs> คือคือเราก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้เนอะเราต้องถามเขาถามหนูหนูก็ว่าหนูโอเคนะแต่ก็แต่ก็จะเข้าใจว่าถ้าซีนเนี้ยเป็นซีนขายเป็นซีนโชว์มันไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวกบอย่างเดียวที่ได้นะคะตัวนักแสดงตัวน้องๆเองเขาก็ได้อย่างเงี้ยอย่างจำได้อย่างมีอยู่บางซีนที่พี่พลอยแบบว่าจะต้องเหยียบมะเหมี่ยวด้วยรองเท้าส้นสูงด้วยการถีบถังที่
อันนั้นแม่เพิ่มมาใช่ไหม
เพิ่มเพิ่มเยอะเลยค่ะ
เพราะว่าในบทไม่มี
ในบทไม่
ใช่
<laughs> คือใน <laughs> เหมียวเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บค่ะแม่ ทนได้ค่ะ
ก็ได้คือคือด้วยความรู้สึกของกบมีความรู้สึกแบบ เขามาขนาดนี้เขาไม่ควรผ่อนอะ
อืม
คือเราบอกว่าคือเราบอกเราเปิดให้รู้ไปเลยว่าคุณไม่ใช่นางเอกอะคุณร้ายแต่จะมาอยู่ๆจะมาแบบมาเฉียดมาไม่ถ้าจะคือเราให้ให้รู้รู้ว่านักแสดงคนเนี้ยไอ้บทตัวเนี้ยลึกๆอะมันไม่มันเป็นคนที่เหมือนว่าจิตหยาบกายก็หยาบ แต่รูปร่างหน้าตาสวยมากนะแต่ข้างในหยาบอย่างเงี้ยค่ะคือ
พลังบวกเชิงลบมาก
ดูดิ
อายเลย
อายเลยใช่ป่ะไม่ไม่ค่ะคือแต่เราไม่ได้ให้เขาเป็นการแสดงที่ไม่ได้เป็นคำพูดไง
อืม
อ่ะอย่างใช้เท้าเตะถังไปเอาเท้าเหยียบไปแบบถ้าจะโดนหน้าให้ต้องเช็ดรองเท้าชั้นแบบนี้แล้วอย่างเงี้ยเราบอกเช็ดเสร็จแล้วเราบอกสิ่งที่กบอยากได้อยากได้น้ำตาให้ไปหยอดอยู่รองเท้าอย่างเงี้ย
อืม
คนนี้ก็ต้องเล่น
เออมะมะเหมี่ยวเป็นไงคะซีนที่พี่กบเรา
มีความในใจไหมคะ
เขาเล่น อืม
ขนลุกเลยค่ะ จะขนลุกทุกครั้งที่ วอมาบอกว่าพี่กบกำลังไปหน้าเซ็ตเราแบบอ้าวเอาแล้วจะมีอะไรอีกนะ
เกรงกีเดสเลยแม่กบกำลังมาเกรงกีเดส
จะต้องมีคนคอยวอบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบ
เออ
พี่กบกำลังไปหน้าเซ็ตทุกคนก็จะแบบอืมโอเค ยังไงนะคะแม่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวลาเขาไปแล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเลยไหมคะหรือยังไง
เปลี่ยนค่ะคือปกติบางทีอะเราอาจจะแบบว่าเข้าใจในความดราม่าระดับนี้แต่พอแม่เข้ามาแม่เติมแบบปี๊ด
ใช่
สุดประหลอดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่มันออกมาก็สวยเนาะ
ซึ่งเราก็พร้อม
ใช่อะไรนะคะ
เราก็พร้อมทำให้ได้หมด
พร้อมค่ะใช
พอ่คัดแล้วมะเหมี่ยวยังร้องไห้อยู่เลยค่ะ
ใช่ใช่
ซีนนั้นอะ
น้องเจ็บจริงแหละ
หนูไม่ได้เหยียบจริงนะ
ก็รองเท้า
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้เหยียบจริง
ทั้งรองเท้าและรองเท้าไม่ได้ว่ารองเท้าส้นสูงด้วยแล้วความทารุณของคุณอะเช็ดสิเช็ดสิรองเท้าฉันเหรอเช็ดแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเราดูกว่าดูในวันนั้นแล้วก็รู้สึก
หนูขยี้หนูขยี้จริง
ถ้าได้น้ำตาโอ้โหมันจะแบบอินมากเลยคนดูก็จะคือคนดูจะบอกว่า เกลียดอีนี่มากเลยเกลียดมันอะคือเกลียดมันแล้วก็จะสงสารคนเนี้ยคือบอกว่าทุกครั้งที่เราเช็ดน่ะเราบอกให้เช็ดมันเหมือนเช็ดด้วยน้ำตาทำไมชีวิตฉันมันโหดร้ายขนาดเนี้ย
อืม อืม
ร้ายในตัวเองแล้วทำไมยังต้องเจอผู้คนที่ใจร้ายกับตัวเองอีกเขาถึงได้เป็นสโลแกนทำไมโลกนี้ไม่ยุติธรรมอ่ะแล้วเขาก็ต่อสู้อ่ะแต่โลกกลับกลับมาหาตัวเองอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
พลอยนี่ก็ช่างร้ายกับเขาได้
ค่ะ
ทำตามแม่ค่ะ
ทำตามแม่แม่กบหรือแม่
แม่แม่
แม่กบแม่กบแม่กบ
อ๋อแม่กบใช่ค่ะแต่ซีนนั้นหนูก็เตรียมตัวในการทาครีมที่ขาให้สวยๆค่ะ
โอ
อ่า พอ close up
้
insert ขามันแบบ
ใช
เห็นขาเพราะว่าขากับหน้ามะเหมี่ยวอยู่อย่างนี้
่ ใช่
หนูก็เตรียมทาครีมเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หนูกำลังเอาขาหนูเปรียบเทียบกับหน้ามะเหมี่ยวเลยเหรอคะ หนูร้ายจริงเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ใช่ ก็เห็นขาเยอะค่ะนี่พูดเล่นพูดเล่นหนูก็เออเตรียมตัวซีนนั้นก็คือยากพอสมควรค่ะ
งั้นเราต้องไปดูกันแล้วค่ะว่าซีนนั้น
ใช่
เป็น
ระหว่างขา
ใช่ไปดู
ยังไง
น้องพลอยกับหน้ามะเหมี่ยวอันไหนสวยกว่ากัน
เดี๋ยว จะเป็นยังไง
ซีนนั้นต้นๆไหมคะหรือกลาง
ต้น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 ค่ะ
ค่ะ วันนี้พระเอกไม่ได้มาน้องมะเหมี่ยวพูดถึงพี่ชอนหน่อยค่ะ
ค่ะก็พี่ชอนเหมี่ยวได้ร่วมงานมาเป็นเรื่องที่สองแล้วค่ะพี่ชอนก็เป็นพี่ที่น่ารักเขาคอยช่วยแบบพวกเราทุกคนเลยค่ะอย่างแบบน้องใหม่พี่ไต
ค่ะ พี่ไตเนี่ย
ใช่ครับ
คือ เพิ่งเข้ามาใหม่ก็คือเหมือนแบบพี่ชอนก็ก็สอนแบบเขาติดอะไรพี่ชอนก็สอนสอนสอนคือเขาเป็นคนที่แบบรับจบในทุกเรื่อง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโชคดีมากที่แบบมีพระเอกเป็นพี่ชอน
ใช่
ๆอืม
เราจะได้เห็นความกุ๊กกิ๊กของพระนางมากน้อยแค่ไหนคะ
เยอะไหมเรื่องนี้
ไม่ไม่ถึงกับกุ๊กกิ๊กค่ะ feel เหมือนแบบ
ใช่
ลิ้นกับฟันเหรอแบบทะเลาะกันเยอะก่ว่าแต่ว่าความน่ารักของความทะเลาะมันก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
หนูสู้พี่เขาไหวไหมคะ
พี่คนไหนคะ
พี่ชอนนะคะหนูสู้เขาไหวไหม
ไม่ไหวเลยค่ะ
ต่อปากต่อคำกับเขาไห ไหม
เราก็ก็เก็บแล้วเราก็มาระบายให้ไตฟังเพราะว่าเขาคือพวกเราเพราะเขาก็ทะเลาะกับพี่เหมือนกันอะไรเงี้ย
แล้วก็แล้วก็จะไปดูพี่อีกทีหนึ่ง
เออ
ใช
ครับผม
แล้วเขาก็ทะเลาะกันอีกแล้วเขาก็มาด่าเรา
่
ใช่
อีกอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้คือพี่ชอนไม่ค่อยดีกับเหมียวเหรอ
ใช่
แต่ทำไมเขาตามตื้อหนูตลอดเลย
อ่า
เขาแบบตามตื้อแบบบอกเลิกไปแล้วก็ยังมาหาอยู่นั่นแหละอย่างเงี้ย
ดูผู้จัดขำก่อนนะคะ
จริงค่ะ จริงเพราะเขาเป็นแฟนของหนูคนแรกค่ะแล้วหนูก็เทเขามาคบกับพี่บิ๊ก
มาทางนี้ค่ะ
แฟนใหม่แฟนใหม่แฟนใหม่
ใช่มีแฟนใหม่
แฟนใหม่มา
ใช่ค่ะ
คนคนนั้นแม่ปลื้ม
ยุริน
ใช่
อ่า
เออคนนั้นแม่
เพราะอะไรเพราะอะไรทำไม
ใช่
ปลื้ม
ปลื้ม
รวย
รวย
<laughs> ไม่ได้แค่สลับคู่แล้วสลับขั้วยังมีเลยค่ะเรื่องนี้นะคะ ค่ะ
โอเค โอเค ให้ฝาก
อาจจะ
ไม่เอาเลยค่ะ
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
แม่
แม่
แม่มาแค่ซีนเดียวเองนะคะแต่ก็อยากจะฝากละครอย่างที่บอกนะคะว่าการเริ่มต้นของผีเสื้อสลับลายของเรานะคะเริ่มต้นด้วยการพลัดพรากที่แสนเจ็บปวดนะคะแล้วก็การดำเนินชีวิตที่โหดร้ายและความหวังที่เธอรอคอยแล้วเรามาลุ้นกันนะคะว่าเมื่อไหร่โลกจะยุติธรรมกับเธอนะคะผีเสื้อสลับลายช่อง เจ็ด เอช ดี จันทร์ถึงศุกร์นะคะ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะบ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ินค่ะ พร้อมบินค่ะ
บินค่ะ
เย้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
อ่า
อ่าอ่าค่ะ
นิ่งก่อนค่ะภาพภาพนิ่งก่อน